ขายที่ดินริมแม่น้ำท่าจีน เนื้อที่ 1 ไร่ 3 งาน 42 ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด ขายยกแปลงไม่แบ่งนะคะ ที่ดินอยู่ในเขตอำเภอเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรี ด้านหน้าติดถนนกว้างประมาณ 90 เมตร ด้านหลังของแปลงที่ดินติดแม่น้ำท่าจีน หน้ากว้างประมาณ 62 เมตร ห่างจากถนนเส้นหลักประมาณ 235 เมตร ห่างจากวัดเดิมบางเจิมฝ่ามือ พระครูบาวชิรินทร์ที่โด่งดัง 2.8 กิโล ห่างจากตัวอำเภอเดิมบางประมาณ 4.5 กิโล ใกล้แหล่งท่องเที่ยว บึงฉวาก 4.5 กิโล บรรยากาศริมน้ำร่มรื่นเย็นสบาย น้ำมีตลอดทั้งปี เหมาะทำรีสอร์ท บ้านพักวัยเกษียณ ที่สวยทำเลดีแบบนี้หายากนะคะ ขายรวม 5,250,000 บาท ราคามาจากเจ้าของโดยตรง จะสนใจติดต่อสอบถาม 094 4642 361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ